ข้อเสนอล่าสุดนะครับจากประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์เสนอให้รัฐบาลพิจารณาให้แม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินพาดกลางมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แทนตำแหน่งที่ยังว่างอยู่ในตอนนี้นะครับเรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เนื่องจากว่าอีกห้าสิบวันนะครับก็จะมีการเกษียณอายุราชการของข้าราชการที่อายุครบหกสิบปี ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็มีพลโทบุญสินแม่ทัพภาคที่สองจะครบกำหนดเกษียณอายุราชการด้วยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็มีกระแสทางโซเชียลมีเดียนะครับเริ่มจากการที่คุณปานเทพนั้นโพสต์ใน Facebook ว่ารัฐบาลนั้นไม่ควรจะเปลี่ยนม้ากลางศึกนะครับควรจะมีการต่ออายุราชการให้กับแม่ทัพกุ้งดำรงตำแหน่งต่อไป เรื่องนี้นะครับก็ทำให้จะต้องมีการไปสอบถามจาก นายกรัฐมนตรีนะครับคนที่รักษาการอยู่ก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งคุณภูมิธรรมบอกว่าเรื่องนี้นั้นขึ้นอยู่กับกองทัพนะครับว่าจะเสนอมาหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้มีระเบียบรองรับในส่วนนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นนั้นระเบียบ ก็ต้องโดนที่จะเสนอมาโดยกองทัพนะครับถึงจะสามารถที่จะพิจารณาการต่ออายุให้ได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับนักข่าวสายทหารที่เป็นนักข่าวอาวุโสนะครับคุณวาสนานานุ่วมก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของการเตรียมการของกองทัพไว้แล้วนะครับในการที่จะให้คนที่เป็นตำแหน่งลำดับถัดไปนะครับเป็นรองแม่ทัพ แล้วก็คนที่มีความเหมาะสมนั้นขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนคนที่เกษียณอายุนะครับแม่ทัพกุ้งนั้นอาจจะสามารถที่จะกลับเข้ามาช่วยงานนะครับในส่วนที่เป็นที่ปรึกษาของแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ได้ อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการทำงานของพลโทบุญสินในระยะต่อไปนะครับก็มีข้อเสนอเพิ่มเติมนะครับวันนี้ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินก็ได้เสนอให้รัฐบาลนั้นพิจารณาสามข้อด้วยกันนะครับข้อหนึ่งนะครับก็คือการเลือกแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่นั้นให้เป็นไปตามที่ พลโทบุญสินนั้นเป็นคนเสนอนะครับเพราะว่าท่านอาจจะรู้ว่าใครนั้นเป็นคนที่เหมาะสมกับสถานการณ์นี้มากที่สุด ข้อที่สองนะครับรัฐบาลนั้นควรจะขอพระราชทานยศเพิ่มเติมนะครับจากเดิมนั้นเป็นพลโทให้เป็นพลเอกนะครับเพื่อที่จะเป็นการสดุดีความสามารถแล้วก็วีรกรรมที่ท่านได้มีการนำทหารนะครับแล้วก็กองทัพไทยนั้น ต่อสู้กับเรื่องของการคุกคามจากกัมพูชานั้นอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็สามารถที่จะยึดคืนพื้นที่มาได้มากที่สุดในรอบสิบเจ็ดปีก็ควรจะพิจารณาให้ท่านนั้นได้เป็นพลเอกนะครับก่อนที่จะเกษียณอายุ นอกจากนั้นนะครับข้อที่สามนะครับก็ได้เสนอว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ว่างอยู่นะครับ ก็ควรจะพิจารณาให้ แม่ทัพกุ้งนั้นมาดำรงตำแหน่งนี้นะครับเพื่อที่จะมีความต่อเนื่องในเรื่องของการที่จะทำงานร่วมกันระหว่าง ฝ่ายที่เป็นฝ่ายบริหารของรัฐบาลกับกองทัพ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอนะครับของประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินส่วนหลังจากที่ท่านเกษียณแล้วนะครับแม่ทัพกุ้งนั้นจะทำอะไรต่อไปนะครับจะมีบทบาทยังไง ในเรื่องของการช่วยงานของประเทศนะครับ เพราะว่าท่านก็บอกนะครับว่าหลังจากที่เกษียณก็ยังอยากที่จะทำงานที่มีประโยชน์อยู่นะครับ แต่ว่าท่านนั้นไม่ได้สนใจเรื่องของการเล่นการเมืองนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูว่าบทบาทต่อไปจะเป็นยังไง แต่ว่าแม่ทัพกุ้งนั้นถือว่าเป็นแม่ทัพที่อยู่ในดวงใจของคนไทยทุกคนครับ